อือหือ โอ้ยทาง
ไม้ตาย เบิ้ลหน่อไม้เอามันหายหมดแล้ว
โอ้ย ทางวิบากมากนะทุกคน โอ้ขึ้นนูน อือหืออือหือ อือหือ ถึงป่ากอไผ่แล้วนะคะทุกคน อันนู้นขึ้นเนินไป เดินตามหลังผู้ชายไป อันนี้คือเดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นโนนทางนั้นเลย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว <laughs> นี่นะคะ จะมีกอไผ่เต็มไปหมดเลย
นั่นรังแตนตรงไหนวะ
แล้วเราก็จะเดิน ตามเขาขึ้นไป เนี่ย ยุงเยอะมากนะคะทุกคน
กลางโลก
<laughs>
นู่น
เสียงหอบแล้ว
ไหน โอ้ย ดูโอ้โอ้ดูตากู ดูหน่อยสองหน่อยเลย
ดูยังไงอ่ะ อ๋อนะ มันโผล่ขึ้นมาค่ะทุกคน
อันนี้บล
เนี่ย
บขาว
อ๋อ ไม่ขาวแล้ว คือตรงเนี้ย เราจะไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพ้นดินขึ้นมาแล้ว
มาอยู่นี่
แล้วก็จะหาตามกอแบบนี้
โอ้ยครับตลอด อ๋อ กินไม่
ไปค่ะ ย้ายกอ ระหว่างนี้จะถ่ายพืชพันธุ์ให้ดู สวยๆ
ได้ไปสองหน่อยแล้วนี่ แล้วหนึ่งหนอ
ดู อันนี้ข้างล่างที่เราเดินมา
บ้าผมพูดอยู่คนเดียว ว่าบ้า
เอ้า ได้แล้วเหรอ
ไหนมันหันพ้นดินดิ
อ๋อ เราไม่ เราไม่เน้นได้เยอะ เราเน้นแบบ
ไม่สองหน่อยทราบไหมเอาไง
<laughs>
โอ้ย ไม่รู้
อันนี้รอยเขาขุดนะคะ ใหม่ๆ เพื่อนขุดไปเมื่อกี้
ถ่ายหน่อยได้รักให้เขา
<laughs> นี่ กอมันนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย ที่เดินขึ้นมา ใช่หมดเลย
เขาก็ลื่นนะเขา
แถวบ้านเรียกหน่อไม้ซาง หน่อไม้ใต้ดินอะไรอย่างนี้
อืมถามแล้วเดี๋ยวจะไปจะบอกให้เลย
โอ้โห ข้ามไม้นะคะ ทุกคน ดู โห ขวากหนามข้างหน้าดู อึ๊บ ฟึบ อุ้ยเราเดินช้ามากแล้วอะ ตามเขาไม่ทันหน่อย ไปค่ะ เดินขึ้นกัน จะมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่มีลง คือลงคือกลับบ้าน อันนี้คืออะไรอะลูกมะเดื่อเหรอ เราเดินขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าทุกคน ข้างหลังนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ต้นอะไรไม่รู้อะ สวย ผู้ชายขุดอยู่ตรงนู้น
เอาเลยนะ ตัดเข้าให้ดี
เจอแล้วเหรอ
ลองขุดดู โอ้ ลายเขา
เออ ให้ดูตอนขุดด้วยนะ
นี่หน่อสูง หน่อลายใช่หรอ
เฮ้ย ยุง ก็ไป
เสียได้ครับ เอาอยู่บ่นี่เดี๋ยวคือบ่ขาวบ่คือเหลืองๆวะ
เนี่ย ยังไง อ๋อ จะอยู่แบบนี้อ่ะ จะอยู่โคนต้นแบบนี้นะคะ
มันก็อยู่โคนเอาไม้มันก็อยู่ปลายเอา อ๋อ
แล้วไม่เอาเหรอ
มันคือบ่เหลืองมันคือบ่ขาวมันคือเหลือง
อืม เนี่ยค่ะทุกคน ให้เห็นใกล้ๆ นี่ภาพรวมเป็นอย่างนี้
ดูก่อน ว่าแล้วมันคือเห็นไหม
อ๋อ เป็นแมง
มันบ่หลอกเปล่า
อืม กลิ่น กลิ่นเหม็นเขียวมากเลย กลิ่นแมง เป็นแมงนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะทุกคน สูงมาก ขุด เจอ นี่ ไหนขอดูหน่อย อือหือ
ยกให้ถือถุงเพิ่ม
ขาวนะคะ อันนี้ถ้าปอกออกมา นี่ทุกคน ข้างบนคือป่าหน่อไม้ล้วนๆ นี่ มองไปทางไหนก็มีแต่กอไผ่ บ้านเราก็ พอมาหากินได้เพราะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ อืม ดอกไผ่ทั้งนั้นเลย เคล็ดลับเหรอ เคล็ดลับที่หาหน่อไม้อันนี้เหรอ คือไม่รู้อะ ว่า สังเกตจากอะไรนะ ก็เรียนรู้กันไปเพราะว่าเพิ่งมาเคยมาขุดแค่ ปีสองปี อันนี้เป็นปีที่สอง ยังไม่ค่อยรู้เคล็ดลับเท่าไหร่ อืม อันนี้ทางขึ้นมา ทางลงชันมากนะทุกคน เราจะไปทางไหน ระหว่างนี้ยุงกัดนะคะ ชันลงไปอีก หาแบบชันๆ เจอแล้วค่ะ เอาขุดเลย สับเลย อืม ขึ้นมาแล้ว หน่ออวบๆ ใหญ่ๆ สวยๆ เดี๋ยวเราไปแต่งอีกทีที่บ้าน อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นงิ้วหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหมทุกคน หนาม โอ้โห แหลมมาก หนามใหญ่หนามหนามาก ขึ้นไป ขึ้นไป มองขึ้นไปไม่สุดเลยทุกคน หืม ได้อีกหนึ่งหน่อ
โอ้คือแข็งแข็งว่ะ
แข็งทางหัวมันเฉยๆอืม
จัดตรงนี้เลย
ตัด ใส่ไว้
สวยที่
นี่นะ ได้เพิ่มแล้ว แฝดสาม กอนี้ได้สามหน่อเลยทุกคน
มา
ถ้าพ้นขึ้นมาแบบนี้เราจะไม่เอาแล้วนะคะ ไป กำลังเดินมาที่รถแล้ว
เป็นกำลังขี้กี้หลาย เออลืมแล้ว
อันนี้หน่อไม้ใต้ดินเอาไว้ต้มไว้ผัดกิน ส่วน หน่อไม้ที่ ทำเป็นหน่ออัดถุงเดี๋ยวจะพาไปดู อือหือ จะเป็นลายๆแบบนี้ หน่อจะยาวๆ